หยุดใช้สกินแคร์ทุกอย่างนะคะ Skin fasting คือการที่เราหยุดใช้สกินแคร์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุง การทาครีมกันแดด หรือว่าการใช้ cleansing ประเภทต่างๆ หยุดไปเลยนะคะ เพราะคำว่า fasting เนี่ยคือคำว่าหยุดค่ะ เหมือนที่อยู่ใน ไอ เอฟ นะคะ intermittent fasting คือการหยุดอาหารนะคะ เป็นช่วงๆเวลานั่นเอง ซึ่งการทำ skin fasting นี้อาจจะทำแค่ หนึ่ง วัน สอง วัน หรือหลาย ๆ สัปดาห์ก็ได้ ส่วนตัวหมอหมอคิดว่าการทำ skin fasting อันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันเรียกว่าไม่ค่อยเหมาะกับบ้านเราดีกว่านะคะ คืออย่างน้อยในบ้านเราเรามีแดดเรามีรังสี ยู วี ที่แรงมากขนาดอยู่ในบ้านยังต้องทากันแดดเลย เพราะฉะนั้น สกินแคร์ routine พื้นฐานอย่างน้อยนะคะ ก็ควรที่จะต้องมีมอยเจอไรเซอร์ครีมกันแดด และเมื่อใช้ทั้งสองอย่างนี้แล้วก็ควรที่จะต้องมีการใช้ cleansing ตามไปด้วย ส่วนในภาคตะวันตกที่เขาสามารถทำ skin fasting แบบหยุดทุกอย่างเลยได้เนี่ยนะคะ สังเกตดูค่ะบ้านเขาจะไม่ค่อยมีแดด ไม่ค่อยมีรังสี ยู วี ค่ะ Skin fasting นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครบ้าง ส่วนตัวหมอหมอคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ใช้สกินแคร์หลายตัว แล้วก็แพ้แต่ไม่รู้ว่าแพ้ตัวไหน การที่เราหยุดใช้สกินแคร์ทุกอย่างนะคะ อาจจะเหลือแค่มอยเจอไรเซอร์พื้นฐานกันแดดแล้วก็ cleansing พวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะลองใช้สกินแคร์ทีละตัวนะคะว่าเอ๊ะเราแพ้ตัวนี้หรือเปล่า หรือเราไม่ได้แพ้ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ควรจะทำ skin fasting เด็ดขาดนะคะ คือคนที่มีภาวะผิดปกติทางผิวหนังที่ยังต้องทายาอยู่ คือขึ้นชื่อว่ายาอย่าหยุดเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาที่ใช้รักษาสิว คนที่เป็นผิวหนังอักเสบ หรือคนที่เป็นผิวแห้งแตกอักเสบหรือผิวหนังติดเชื้อค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะเคยทำ skin fasting กันไหมถ้าเคยทำก็มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ